โดยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ฮับเบิร์สุขุสุคนเด้อ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยช่วง สิบเอ็ดโมงเนาะ โดย วันนี้ก็คือสิเป็นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พังลาวหรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พังไทย และต่างประเทศน้ำพร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องมาพบมาเจอกันคือเก่าแล้วเนาะโดย ก่อนอื่นกันสิไปติดตามรับชม กะ ค่ะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมเป็นกำลังใจ ให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนานี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย วันนี้กะแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเปิดภาพออกมาเนาะกะอยู่เที่ยงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังไม่ได้ไปทางใดเด้อเนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ลงไปพิดมากระแตบกินนี่ว่าสิไปดินน้ำลานน้อยน้ำน้องยุริเพิ่นเนาะ โทรถามเพิ่นเมื่อกี้นี่ว่าเพิ่นบ่ได้ไปทางใดเกี่ยวเพิ่นสิออกข้างนอกน้ำโพเพิ่นเนาะมันล่มเพิ่นน่ะ เลยไปเพิ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้ สิมาได้เก็บหมากกระแตบแล้วพ่อแม่พี่น้องว่าสิรอท่าพ่อตาเพิ่นบัดซะ ว่าสิท่าพ่อตาเพิ่นมาแต่บ้านเพิ่นเมื่อสากเบ็ดเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบ็ดเพิ่นเบิดเนาะ แต่ว่าสากอยู่ไร่อยู่นามันก็บ่กุ้มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบ็ดก็ได้ มันบ่ไผบ่หลายเนาะหน่วยหมอไผก็ห้าสิบนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ฮอดร้อย โอ้ยแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ อยากได้ใหม่อยู่พ่อแม่พี่น้องยังมีเงินมีคำเนาะสิไปหาไปสั่ง อ่ะ วันนี้จะเว้าสู่ เอฟ ซี เฮาฟังละเล็กละน้อยพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็แม่ใหญ่จันดาฉวยโอกาส ก็สิได้ไปดิน เฮือนลูก หลานน้อยเฮือนลูกสาวเนาะไปดินน้ำหลานน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำน้องยุริเพิ่น ไปแต่หึงแต่นานแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่ถ่ายทำให้ เอฟ ซี ให้รับดูตะกี้เพิ่นแหละเนาะจะไปกับพ่อตาเพิ่น การหึงๆจังไปเทื่อนึงแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็บ่ว่าง บ่มีผู้เบิ่งงัวบ่มีผู้เบิ่งไก่เบิ่งกาเบิ่งหมูเบิ่งหมาแต่ว่าไปก็บ่ได้ว่า สิไปง่ายมาง่ายพ่อแม่พี่น้องเนาะดินน้ำลูกน้ำหลานก็เป็นสองสามชั่วโมงพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้ บ่ได้ไปหาหลานแต่หึงแล้วก็ขี้ฮอดจอดถึงคือเก่าเนาะ บ่ได้ไปก็ขี้ฮอดอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขี้ฮอดหลานน้อยอยู่เนาะน้องยุริเพิ่น เพิ่นบ่คือหมู่ได้เพิ่นนะ ก็เพิ่นบ่ค่อยให้บายพ่อแม่พี่น้องบ่ค่อยให้อุ้มเนาะแต่ว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็บ่ได้ค่อยไปเรื่อยพ่อแม่พี่น้องเพิ่นจำหน้าได้แล้วเดี๋ยวนี้เนาะ น้องยุริก็ได้ เพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นก็บ่อยากให้อุ้มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนั้นเพิ่นก็อยู่นำพ่อตู้เพิ่นอยู่ในนำแม่ตู้เพิ่นบ่อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอุ้มเล็กละน้อย แต่มื้อนั้นก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็อุ้มอยู่แต่ว่าบ่มีไผเป็นมือกล้องให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหนึ่งมาเวทก็เบิด พ่อตาเพิ่นก็จับไปให้บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่เคยจับกล้องจับหยังดอกเพิ่นบ่ค่อยอยาก บายโทรศัพท์พ่อแม่พี่น้องหนึ่งมาก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็บ่มีค่าค้ำกล้องเนาะ เบ็ดก็เบิดแน่มื้อน่ะ ก็ไปก็เตเว้นก็จนค่ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จนสี่โมงห้าโมงเนาะจึงได้มารอท่าเพิ่นตื่นเพิ่นนอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังก็จนแล้วจนทั่วก็ยังบ่ตื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็คือว่าจักแม่ใหญ่จันดาบ้านนาไปดินนะเพิ่นเนาะแม่ตู้ไปเพิ่นก็จักไล่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็นอนนี่รอรอท่าเพิ่นตื่นแหละพอได้อุ้มได้ บายเพิ่นเนาะ อยากอุ้มอยากบายเพิ่นก็เพิ่นนอนเนาะมื้อนั้นก็ไปก็บ่ได้จนว่าค่ำพุ่นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจนได้มาเนาะ อ่ามื้อนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ถ้าติดตามรับชมกันเลยเนาะ บาดยังสิไปเฮือน้องยุรีอยู่มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปดินไปหัวน้ำเพิ่นก่อน ไปสวยโอกาสเนาะสิไปว่างๆสิไปดินน้ำเพิ่นถ้าให้ว่างก็บ่ว่างดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่จันดาบ้านนาน่ะ มีการมีงานเฮ็ดตลอดมีแบบว่าปลูกหมากพริกหมากพายหดผักหดหญ้าเผางัวเผาควาย เบิ่งไก่เบิ่งกาอยู่ไผใช้เตาพ่อตาเพิ่นตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวันนี้เตาเพิ่นก็อยากคือสิติดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนกุ้มๆอยู่เนาะ จุใส่สองสามมื้อนี้แล้วเนาะเพิ่นเอาข้าวมาซื้อมื้อนึงนั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้คนก็เมื่อบ้านยังบ่ทันมารอคอยถ่าเพิ่นบัดซั่น ยังบ่มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จนว่าสิเข้าสิบเอ็ดโมงเลยแหละเนาะ สิกินข้าวเที่ยงแล้วยังบ่มาอยู่เพิ่นไปเวไปดินทางใดเด้เฮือนน้องเปียวเพิ่นบ่เนาะ น้องเปียวเฮือนน้องเบลเอเบลเพิ่นบ่ จักเพิ่นสิเวเฮือนลูกสาวเพิ่นทางใดเพิ่นสิไปดินน้ำน้องแน่ๆหรือว่าเพิ่นสิมาดินน้ำน้องเอเบล น้องลูกหลานเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องไอ้พ่อตาเพิ่นก็ได้สิเวได้เฮือนได้ซ่านเนาะ หลานสะหลานเพิ่น สามสี่คนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่หลานสาวเบิดพ่อตาเพิ่น อ่ามื้อนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็บ่ได้เว้าหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซักซ่าเสียเวลาไปติดตามรับชมกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปติดตามรับชมกันเลยว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนา ไปดินน้ำหลานน้อยก่อนมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิเป็นจังใดเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่ เพิ่นตื่นแล้วบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องไปไปติดตามรับชมกันเลยพร้อมๆกันไปเลยทุกคน เอฟ ซี ไปไปดับดูกันเลยอ่าสบายดีเด้อยูริเอ้
สบายดี
ย
สบายลูกละสบายดีจ้ะ
สบายดีมีตู้ลูก
จ้าสบายดีจ้า
น้อยๆคนน้อยๆนี่เบิ่งน้ำกล้องมันใหญ่เนาะนะ เออไปตู้สิไปกลางกล้องมันกันเด้อทอกไปกลางกล้องกันเด้อ